โอ้ เบิ่ง <laughs> แทงต้นไม้แล้ว ครับ นะครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีนะครับ คุณพี่ๆ คุณแม่ FC กันทุกๆ ท่านเลย วันนี้จะพาพี่พุนะครับ ไปผูกในป่ากันแต่เช้านะครับ ก็อาบน้ำเสร็จก็ถูต้นไม้กันก่อน <laughs> นี่คุณแม่น้ำอ้อย เนี่ยพี่พุมีความสุขดีนะครับ ดูยิ้มแย้มแจ่มใส อันนี้ <laughs> ยิ้มแบบไหนเอ่ยนะครับ นี่พี่พุยิ้มแบบอ้าปากนะครับ เอ้ย แทงดิน แทงดิน <laughs> เอาเต็มที่ โซ่นะครับ ก็ยาวประมาณ 8 เมตรนะครับ นี่ เห็นแล้วก็ยิ้มตามนะครับคุณแม่ เพราะว่าเขาได้อยู่ด้วยกันเนาะ เดี๋ยวก็เบียดกัน <laughs> เดี๋ยวก็เบียดกันได้ปะนี่ เอ้ย มุดเข้าไปเฮ็ดหยังพี่พุ มุดเข้ามาเฮ็ดหยัง หาเครือไม้ อันนี้ดึงเอาละ กินได้ปะเยอะ เหนียวเด้ เอากิน กิน เอากินกัน เออ ขาดแล้ว นี่คุณแม่น้ำอ้อยก็ดึงข้างบนนะครับ นู่น แม่น้ำอ้อยกินข้างบน พี่พุกินข้างล่าง ไป เดินนำไปแล้วคุณพ่อไปนู่นนะครับ เนาะ ปล่อยให้เด็กกับคุณแม่นะครับ เด็กๆ กับคุณแม่อยู่ด้วยกันเนาะ ไปกันนะครับคุณแม่ ไปแล้ว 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 พี่พุ เลาะแล้ว เลาะแล้ว พุ <laughs> ย่างทั่วเลยบัดนี้ นี่ต้องให้คุณพ่อนะครับ ช่วยจูง คุณแม่น้ำอ้อย ในป่าที่เราจะไปเพาะ ข้างใน <laughs> นี่ ไปเร็ว อันนี้ เรียกถือว่าหันอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวจะพาดูหญ้านะครับคุณแม่ อันนี้คือหญ้านะครับ อันนู้นนะครับ ข้างหน้าก็คือหญ้าอีก หญ้านะครับ ล้อมหน้าล้อมหลังเลย ไหนพี่ปุ๊ชิม
มา
อันนี้ก็เป็นหญ้าอีกนะครับ ไปข้างในก็มีหญ้าอีก โอ้โห เยอะมาก เอ้า นี่นะครับ เป็นหลักคุณแม่น้ำอ้อย ด้านหลังก็จะเป็นหญ้าไปอีกนะครับ นี่ เอาคุณแม่ไปไหนละ เอาคุณแม่ยังไม่มา มาแล้ว นี่เอาโซ่ลงละ ไปจัดการพี่ปุ๊ ถูต้นไม้ก่อนนะครับ อันดับแรก
หญ้าตัวนี้บ่ได้กิน
ไหน หญ้าไอ้หญ้าขนนะพ่อ กอหนึ่งพ่อ ป๊าด หญ้าแม่พ่อ
งามขนาดเลยพ่อ
นี่นะครับ เป็นหญ้าอะไรครับพ่อ
หญ้าขน
หญ้าขน โห
ช้างลูก ช้างท้องเนี่ยกินหญ้านี่บำรุงดี
ไหนลองเอาให้คุณแม่ชิมดิ เขาสิกินบ่ครับพ่อ ชิม ชิม อันแน่ เต็มป่าเลย แต่ <laughs> เขาบ่ทันฮู้จักกิน
หน่อยลามใส่ต้นไม้บ่ได้ เกี่ยว
เอาใส่ต้นเก่าก็ได้พ่อ แทงต้นไม้ละ ไปนู่นละ ถู คุณแม่น้ำอ้อยก็เล่นดินอยู่ <laughs> เมื่อวานฝนตกนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ตกนะ เดี๋ยวพาไปชม คุณแม่น้ำอ้อยนะครับ กับพี่บุ ก็กำลังผูกกันอยู่นะ คันแฮงพี่บุ ถูแม่ ม่วนบ่ เอ้ย หลับแล้ว อ่ะ หลับแล้ว พี่บุนอนบ่ได้ พี่บุแม่นเด็กน้อยแล้ว เออ หลับ หลับ หลับลง หลับ หลับเลย อ่ะ หลับ หลับหรือเปล่า ไม่หลับนะครับ อ้าว ไหนว่าบ่หลับ ผู้ โอ้ ถีบแม่อีก นี่ เอากันหน้า เอากันหน้าพี่ผู้ อ้าว หลับแล้ว นอนได้ทุกที่นะครับ ที่มีคุณแม่ อ้าว หลับ หลับปลอมนี่ว่าพี่ผู้ เอาอีหลีตัวนี้ เออ มากินหญ้าก่อนผู้ เรียบร้อยนะครับ ได้แอ่งวางพุงเรียบร้อย คุณแม่ขุดดินให้ อันนี้ดูตาเขา ดูตาเขา อ่ะ หลับลงไหม หลับลง บ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้ <laughs> นี่ทาโลชั่นเรียบร้อยแล้วพี่ผู้ เป็นจั่งใด สดชื่น นี่ ตรงนี้คุณแม่นะครับ ก็จะนอนเนาะ อันนี้ก็คือรอยที่เขานอนเมื่อวานนะครับ เอาคุณแม่ไปกินแล้ว ไปนู่นละ ผู้ หากินหญ้าแล้วนะครับ อันนี้มันเช้าอยู่ ช้างเขาจะยังไม่ค่อยกินสักเท่าไหร่นะครับเนี่ย เพราะว่าหญ้ามันเปียกน้ำหมอกอยู่ นู่นประมาณสักสายๆ สักหน่อยหนึ่ง แต่ตอนนี้เขาก็กินอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวให้ชมคุณแม่นะครับ คุณแม่น้ำอ้อยอยู่นู่นนะครับ อันนี้คือหลักก็ห่างจากคุณแม่น้ำอ้อยประมาณสัก โซ่มัน 10 เมตรนะครับ 10 กว่าเมตรเนาะ เราก็ล่ามใส่กกไม้ เอ้ย กกไม้ต้นไม้ด้วย ก็ประมาณสัก เหลืออยู่ประมาณ 8-9 เมตรได้นะครับ ไปนู่นละ นี่เดี๋ยวให้ชมรอบๆ นะครับ ด้านหน้าคุณแม่น้ำอ้อยนะครับ ก็จะเป็นคูน้ำ แล้วก็มีป่าหญ้านะครับ กับป่าไม้คั่นอยู่ ยาวไปถึงนู่นนะครับ ก็จะเป็นคูน้ำเช่นกันนะครับ นู่นทางเข้าเรา แล้วก็ด้านซ้ายมือ เอาด้านขวามือก็จะเป็นป่านะครับ แล้วก็มีหญ้าเต็มเลย ก็ให้เขานะครับเลือกกินเองนะครับ ตามธรรมชาติเลยเนาะ ส่วนช่วงเย็นเราก็จะไปตัดหญ้านะครับ หญ้าเนเปีย แล้วก็หญ้าใบข้าวนะครับ มาเสริมให้เขาได้กินกันอยู่ที่บ้านนะครับ ในยามเย็นเนาะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ น้องขวัญก็จะได้ขอตัวลานะครับ คุณพี่ๆ คุณแม่ๆ ทุกๆ ท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณครับ